ยังไม่มาครับ
ไปที่ตำรวจรอบแรก
มาเริ่มมาแล้ว
สวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่ แยก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะก็มาดูเรื่องคนไร้บ้านนี้แล้วปัญหาคนไร้บ้านก็เป็นปัญหาใหญ่ของกรุงเทพมหานคร แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยจะเห็นว่าคนไร้บ้านจะมาอยู่แถวราชดำเนินกลางเยอะแถวนี้นะ สถานการณ์เป็นไงท่านสานนท์คนไร้บ้าน
เพราะถ้าดูตามจำนวนที่เราแจ้งนะครับเมื่อปีก่อนโควิดก่อนนะครับช่วงโควิดที่ผ่านมาปี6ตัวเลขประมาณ 1,800 คน
1,800 คนช่วงโควิดคนก็ออกจากบ้านมาบางคน ไม่กล้าเข้าบ้านคนรังเกียจอะไรอย่างเงี้ยนะ 1,800 คนตอนนี้
ตอนนี้เมื่อมิถุนาปีที่แล้วร่วมกับทางกระทรวงพม.ทางจุฬา แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีหลายจุดตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ราชดำเนินเป็นหลักเลยตรงหัวลำโพงเนี่ยแทบจะ น้อยมากแล้ว
แต่เราเห็นคลองผดุงก็มีเริ่มขึ้นมาบ้างนะ
เริ่มมาบ้าง
คลองผดุงอาจจะมีอยู่สัก 7-8 คนที่นอนอยู่ริมคลองผดุง
ครับ
นะ แล้วก็
ครับ
ราชดำเนิน
ราชดำเนินเป็นหลัก
แล้วก็ต่อสาเกข้างหลัง
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยู่ราชดำเนินเยอะ
เพราะว่าจริงเราก็มีการแจกอาหารมีคนใจบุญเยอะครับ
คือเราไม่ได้แจกมีคนใจบุญเนี่ยเอาอาหารมาแจกที่ริมถนนราชดำเนินเยอะ ซึ่งก็ต้องขอความร่วมมืออย่าเอามาแจกนะครับเพราะว่าการเราดีอ่ะคน มีน้ำใจต่อกันแต่ว่าทำให้การดูแลยิ่งลำบากมากขึ้นเพราะว่า พี่น้องที่ลำบากก็จะมาคอยอยู่ริมถนนนะแล้วก็มารับตอนนี้เราไปแจกที่ไหนนะ
ตอนนี้เรามีอยู่ จริงๆมีอยู่2จุดหลักนะครับก็คือที่ ตรง สะพานปิ่นเกล้านะเวลากลางวันถ้าใครอยากแจกอาหารเนี่ยไปที่สะพานพระปิ่นเกล้า ก็จะมีจุดแจกอาหารเลยแล้วก็จะมีจุดสวัสดิการด้วยก็อย่างเช่นซักผ้าอย่างเช่นจุดให้งานจุดพยาบาล
ได้วันปิ่นเกล้าเห็นมีจุดซักผ้าอยู่ คนก็จะเอาผ้ามารอซักผ้าอย่างไรให้เขาแบบสะอาดสะอ้านขึ้น มันก็จะมีจุดเรื่องซักผ้าหางาน
มีหางานมี ให้ติดดูกองโรค
คืออย่างผมว่าจริงๆแล้วคนไร้บ้านเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์เหมือนพวกเราทุกคนนะในการได้รับสวัสดิการขั้นพื้นฐานนั้นในเรื่องการรู้สิทธิ์ตัวเองถ้าเป็นคนชราได้เบี้ยคนชราได้เบี้ยคนพิการ ก็ต้องไปพิสูจน์ตัวตนให้เขาบางคนไม่มีบัตรประชาชนทำไงอ่ะ
ก็จะมีจุดที่จะเป็นวันศุกร์ไหมฮะมีรถ วันศุกร์ทุกศุกร์สิ้นเดือนเนี่ยจะมีรถที่ไปทำบัตรประชาชนให้
โอเค แล้วก็เรามีการหางานให้คนได้เยอะขึ้นไหม
ก็ปัจจุบันเนี่ยตามตัวเลขประมาณ60 คนครับแล้วก็ทางมูลนิธิเจ้าวันท่าก็มาช่วยกับเขต
นี่เรามีมูลนิธิกระจกเงา กระจกเงาก็ ทำอะไรบ้างกระจกเงา
จริงแล้วไอ้ตัวไอ้เนี่ยครับที่เรามีให้บริการทางด้านสวัสดิการครับเนี่ยก็ร่วมกับทางกรุงเทพมหานครนะครับที่กรุงเทพมหานครสนับสนุนทั้งพื้นที่แล้วก็กรมทางหลวงชนบทด้วยนะครับก็มีรถซักอบผ้านะครับ1จุดนะครับอยู่ตรงซอยปิ่นเกล้าแล้วก็รวมถึงห้องน้ำบริการด้วยห้องน้ำเป็นทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยครับ ที่แบบขับถ่ายฉุกเฉินได้นะครับก็แล้วก็เราก็มีเรื่องของการรับสมัครงานนะครับในส่วนของ โครงการจ้างวานฆ่า
จ้างวานฆ่าได้เป็นไงนะไม่ใช่ไปฆ่าคนนะ
ไม่ใช่ครับ
ข้าคือตัวข้า
ขอไข่ ขอไข่ใช่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าใช่ใช่ครับจริงแล้วเนี่ยถ้า
จ้างวานตัวข้าจ้างวานข้าพเจ้า
นับยอดจากสักประมาณกันยานะครับถึงเนี่ยสักประมาณกรกฎานะครับก็จะมีคนไร้บ้านเนี่ยนะครับที่อยู่ที่บริเวณลาดดำเนินเนี่ยนะครับในเขตพระนครเนี่ยนะครับเข้าสู่โครงการจ้างวานค่าเนี่ย60 คนนะครับแล้วก็30 คนเนี่ยนะครับจาก60นะครับ30 คนเนี่ยสามารถเปลี่ยนผ่านไปเป็นคนที่มีบ้านมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงได้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ โอเคก็เนี่ยคือการแก้ในระยะยาวเพราะการแก้ปัญหาไม่ใช่เอาอาหารมาแจกนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ อืม
การแก้ปัญหาเนี่ยคือให้เขาได้สิทธิ์แล้วก็ได้งานที่มีความมั่นคง
ครับ ครับ
หลายคนเนี่ยผมว่ามีความรู้อย่างผมเจออยู่คนหนึ่งเนี่ยหน้าศาลากลาง
ครับ
ก็มาทุกเช้าเลยผมมาวิ่งเช้าก็เจอ
ครับ
เขาก็รอสุดท้ายก็ได้งานเป็นไกด์
อืม
เพราะเขาพูดต่างภาษาต่างประเทศได้แต่เขาไม่อยากกลับบ้าน
อ่าใช่ใช่ ใช่นะ
พอได้เป็นไกด์ก็ไปก็มีที่อยู่มันเหมือนว่าสำคัญคือต้องหางานให้เขาหลายคนก็ทำงานได้เพราะหน้าที่เราคือต้องแต่เราคงจ้างไม่ไหวกทม
ครับ
ใช่ใช่
เราแล้วถ้าเกิดมีหน่วยงานที่ช่วยหรือว่าถ้าเกิดมีปัญหาก็สนับสนุนผ่าน
ครับ ครับ
มูลที่กระจกเงาก็ได้นะที่ช่วย
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ต้องดูแลไหมส่วนคนไร้บ้านที่บางทีสร้างความกังวลใจให้กับฝั่งนู้นแล้วก็ทางเทศกิจก็ไปดูแลอย่างเงี้ยท่านผอเขตพระนคร
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็คนไร้บ้านนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะตอนนี้ก็ปักหลักอยู่ที่ต่อสาเกครับท่านครับ
ลงพื้นที่บ้างไหมเนี่ย ตอกสาเกข้างหลัง
ปัญหามันก็มีอยู่ว่าคนไร้บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือผู้ที่มีเป็นผู้ประกอบการหรือร้านค้าผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่เนี่ย เขาจะมองว่าเป็นคนที่เขาต้อง ไม่ไว้วางใจเป็นหลัก
กลัวอย่างนี้เหรอ
เพราะว่าเขาไปมาโดยที่บางครั้งไม่ซ้ำหน้ากัน
อ๋อ
แต่เราก็พยายามจะดูแลและประชาสัมพันธ์ให้เขาเรื่องในเรื่องของการทำความสะอาดจัดระเบียบให้เขาในเรื่องของการตั้งวาง
โอเคต้องดูให้มันเรียบร้อยอ่ะโดยเฉพาะฝั่งโรงเรียนสตรีวิทย์เนี่ยไม่ได้ว่า
ครับ
มันก็เด็กน้อง
แต่ว่าในส่วนขอ
นักเรียนก็กังวล
งตรงนี้เนี่ยก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงคนไร้บ้านในบางส่วนว่าเมื่อใช้พื้นที่แล้วเนี่ยต้องให้เหมือนกับว่า เราต้องดูแลเรื่องความสะอาดในคลองต่อสาเกเนี่ย คลองหลอดลาดดาเนี่ยเป็นคลองที่เป็นคลองหลักที่อยู่ตรงที่คนไร้บ้านพักอาศัยแต่ปรากฏจะมีขยะจะมีเศษอาหารจะมีอะไรอยู่เยอะแยะมากมายก็เป็นพันเป็นประจำ
ก็ต้องช่วยกันดูด้วยแหละนะ
ครับเรารอบ2 สัปดาห์ที่แล้วนี่รอบต่อ คลองหลอดลาดดาไปแล้วเนี่ย3 ครั้งครับท่านครับแต่ก็ยังไม่หมดครับก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับท่านครับ
ครับครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำที่ไหนกันนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าห้องน้ำในส่วนที่เป็นเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าครับท่านครับ
อ๋อมีห้องน้ำอยู่นะ
ครับมีห้องน้ำแบบเสร็จ
ในสนามหลวงก็มีห้องน้ำอยู่
อาบน้ำครับห้องน้ำครับ
ทาง กระจกเงาก็มาร่วมกับหลายภาคส่วนปรับปรุงมาครับ
กระจกเงา ครับ ใช่
โอเคได้ครับแล้วก็เรื่องอนาคตเราจะมีศูนย์ให้คนไร้บ้านถูกไหมที่ไหนนะ
ก็ที่ตรงตึกของกทมครับตรงซอยวันชาติครับตอนนี้ก็มีงบประมาณละที่อยู่ในร่างเราจะปรับเป็นบ้านอิ่มใจอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์
คือแต่ก่อนบ้านใจเราเช่าอยู่ตรงไอ้ประปาแม่สีแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงค่อนข้างสูงใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เราก็เลยเอาที่ของเราเองจะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ได้ครับ
แล้วทางกระทรวงพมเขาช่วยเราดีไหม
มีจุดวันที่เขาหมุนเวียนมาตั้งเป็นจุดสวัสดิการร่วมกัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีวันชาติเนี่ยก็จะไปร่วมสวัสดิการทั้งหมดก็จะโยกไปตรงนั้นเป็นหลักครับ
คือกระทรวงพมกับกทมต้องร่วมมือกันเพราะว่ากทมเขาจะดูภาพรวมเรื่อง
มีท่านพลเอกพิพัฒน์เนี่ยมากำกับตอนถ้าตอนเช้ากับตอนบ่ายเนี่ยตอนเลิกเรียนเนี่ยจะเข้มข้นเลยครับก็มีเทศกิจคอยโบกจราจรอะไรต่าง
ภาพรวม
แล้วคนแจกอาหารยังมาแจกอยู่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนที่เรากำหนดให้ก็คือหลังโรงแรมรัตนโกสินทร์ด้านต่อสาเกกับ
ๆแจกอาหาร
ก็ต้องฝากผู้แจกอาหารนะขอบคุณนะครับแต่ว่า
สะพาน ปิ่นเกล้าครับท่านครับ
กรุณาไปแจกในจุดที่เรากำหนดไว้ก็คือหลังโรงแรมรัตนโกสินทร์ตรงตอกสาเกอันนั้นกี่โมง
ตอนเย็น
ตอนเย็น
ครับ
หรือว่าตอนกลางวันก็ไปแจกที่ตรงใต้สะพานพระปิ่นเกล้า ก็เลยลงละครแห่งชาติไปหน่อยตรงที่อยู่เดินใต้สะพาน คือถามว่ามันช่วยเขาด้วยเพราะว่าทำให้เขารวมไปอยู่ที่เดียวกันแล้วก็มีการดูเรื่องสวัสดิการมีการเรื่องทำระบบระเบียบต่างๆแต่ถ้ามาแจกตาม นอนรอเขาไม่รู้ว่าอาหารจะมาเมื่อไหร่คนเลยเขาก็บอกว่าผมเจอคนไร้บ้านบ่อยก็คุยเขานะเขาบอกว่าเนี่ยเขามานอนรอกลางคืนเขาจะปลุกมากินข้าวบางคนมีแจกตังค์ด้วยทำให้เขามีความหวังมานอนรอริมถนนนะทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยมันยิ่งยากมากขึ้นนะผมว่าก็ต้องฝากว่าเราอย่าแก้ระยะสั้นต้องช่วยกันดูระยะยาวเดี๋ยวมาดูโครงการจ้างวานข้าวหน่อยดีไหม
ครับผม
เดินไปดูที่หน่อยไหมตอนนี้เขาทำอะไรนะคือจ้าง
ครับ จ้างทำความสะอาดในพื้นที่สาธารณะเนี่ยแหละครับแล้วก็ร่วมกับทางสำนักงานเขตพระนครนะครับ
อ๋อ
ที่เราอันนี้ครับร่วมกับ
ครับ
สำนักงานเขตนะครับมา6
มีปัญหาถอดก็เลยใส่รองเท้าหนังมันจะบีบ
ครับ
ไปอยู่ไหนกันแล้ว
เนี่ยครับก็
คุยกันโดยมีท่านรอง
ลงไปแล้วครับ
สารท่านเป็นประธานหัวโต๊ะนั่งคุยกันสองรอบนะครับ ก็มาถึงวันนี้เป็นครั้งที่3ที่เจอกันแล้วก็ลงพื้นที่ครับ
เรื่องอาหารเนี่ยสั่งการให้ถ้าเวลาแจกอยากให้เขตมาตรวจสภาพอาหารด้วยเพราะถ้าหลายครั้งอาหารเสีย
ถ้ามีเหรอ
ทำให้ทานแล้วก็มีท้องเสียทำให้คนเร่ร่อนท้องเสียมี ก็จะให้ทางเขตช่วยมาตรวจสภาพอาหารก่อนแจกด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
คือถ้าเกิดเราหางานให้เขาได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะหลายคนผมว่าก็มีความรู้ทำงานได้นะบางคนไปต่างจังหวัดมาหางานเมื่อเกิดเราสามารถแมทช์ได้เรื่องงาน เราเคยคิดว่าจะไปเก็บขยะแต่เขาไม่เอากันนะเพราะงานมันหนักแล้วมันอาจจะหยุดวันนี้จ้า
ใช่ เขาไม่เอา
ตอนนี้ช่วงนี้ก็ยังเน้น
แต่บางทีก็ไปแยกขยะไม่อยากที่มันที่กระจกเงา
ใช่ใช่ใช่ครับอ่าฮะก็ ส่วนแยกขยะส่วนมากจะเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรเหมาะสำหรับสภาพร่างกายเรามากที่สุดแล้วครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้แรงกายเยอะ
อ๋อ โอเค
อ่าฮะถ้าอยู่มีเครื่องทุ่นแรงมีอันนี้นิดหน่อยครับมี
ไปที่ไหนอ่ะ
เครื่องจักรกลอะไรเงี้ยครับก็ช่วยผ่อนแรงเขาได้เยอะ
ไปที่ข้างหลัง
ตรงนี้
แล้วก็สามารถทำได้
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะพี่
2 นาที
ใช่ใช่ครับ
ข้างก่อนสวนทุนันทาก่อนสวนดุสิต
เป็นผู้สูงอายุส่วนมาก แต่ว่า
เลย
ช่วงนี้ ผมว่าเป็นอันนี้อยู่เยอะพอสมควรนะครับ40 กว่า
อ๋อ
มาเริ่มมีเข้ามาผมไม่แน่ใจว่า
วัยแรงงาน
ใช่ไม่แน่ใจว่ามัน
อ๋อไหนมีคนไร้บ้านไหม
อาจจะท้อนอย่างเรื่อง
ครับคนที่
ไหนดูขออนุญาตถ่ายไลฟ์สดได้ไหม
ประสบการณ์นะครับ อืม
เลี้ยงสีเหลืองสีดำนะครับ
หางานได้ยากอะไรเงี้ยครับ เริ่มมาอยู่ที่
ขออนุญาตถ่ายไลฟ์ได้ไหม อยู่ที่ไหนอันนี้ลองดูจ้างวานฆ่าคืออันนี้นะ จ้างวานฆ่าฆ่าคือตัวฆ่าไม่ใช่ไปฆ่าคนนะนี่เป็นโครงการของมูลที่กระจกเงา
สนามหลวงครับ
ปกติอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่สนามหลวง
ไม่แล้วบ้านจริงๆอยู่ไหน
อยู่ลพบุรีครับแต่ว่า
แล้วมาทำกรุงเทพทำไมนี่
อยู่ที่นั่นไม่มีงานทำเพราะว่าที่บ้านไม่มีงานส่วนบ้านอยู่ในบ้านนอก
อ๋อแล้วมาอยู่
แล้วพอดีญาติผู้ใหญ่ก็เสียหมดแล้ว
แล้วมาอยู่นานแค่ไหนนะ
ปล่อย อยู่ที่นั่นมา2 เดือนกว่า
อยู่สนามหลวง
ใช่ครับ
นอนสนามหลวงเลย
ใช่
คือจริงๆก็มีบ้านแต่อยู่ต่างจังหวัด
ที่บ้านก็ปล่อยร้างไว้ก่อน
อ๋อแล้ว เรียนจบชั้นไหน
ป.6
อ๋อแต่ก็ ดูแข็งแรงเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราหางานให้ได้ปัญหาคนไร้บ้านกลุ่มนี้ก็จะหมดไปใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับ
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
49ครับ
โอเค แล้วได้สิทธิอะไรไหมมีบัตรประชาชนไหม
มี สวัสดิการแห่งรัฐครับ
มีอ๋อได้สวัสดิการแห่งรัฐนะโอเคแล้วเริ่มทำงานมานานแค่ไหนแล้วนี่
คือเพิ่งทำอะไรครับ
โอเคก็ต้องพยายามหางานเนาะ
เราพยายาม
เดี๋ยวช่วยกันดูนะคนอย่างเงี้ยก็มีคนที่แข็งแรงอยู่ก็มีคนสูงอายุก็มีไหมคนสูงอายุไหนลองดูดิ ดูป้านี่สูงขอบคุณมากนะพี่ขอบคุณนะ
เอาไปอย่างน้อยใส่ไปหน่อยสิโอ้โหจ้างวัน
แต่เสื้อดำนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เหลือหน่อย
นี่อยู่ที่ไหนพี่
เดี๋ยวผม
เอาแล้วเป็นคนไร้บ้านเหรอ ไร้บ้านไหม
ผมก็ ไม่ไร้บ้านหรอกเกือบจะไร้บ้าน
อ่ะเดี๋ยวจะไร้บ้านแล้วมาทำกับมูลที่นานแค่ไหนนี่ขออนุญาตไลฟ์สดอยู่นะ
นะ นี่ประมาณฮะได้ฮะประมาณ3 4 ปีอันปีนะ
3 ปีละ
3-4 ปีนะ
อ๋อคือแต่ก่อนไม่มีบ้านพอมาทำงานกับมูลที่ก็สามารถไปเช่าบ้านอยู่ได้ โอเคเรียบร้อยดีนะอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ78ครับ
โอ้78แล้วแล้วบ้านอยู่ที่ไหนจริงแล้วบ้านจริงๆอ่ะ
มาจริงๆผมเป็นคนชุมพรนะ
อ๋อแล้วก็มาอยู่กรุงเทพ
มาอยู่กรุงเทพ
มาอยู่นานยัง
มาอยู่นานแล้วครับ
แล้วเคยอยู่บนถนนไหม
นะ
เคยเป็นคนไร้บ้านบนถนนไหมเคยอาศัยอยู่ตาม
เคยมาก่อนสมัครสมัยมาก่อนสนามหลวง
นอนสนามหลวงอ๋อแล้วพอได้งานก็มีรายได้ก็ไปเช่าบ้านได้
ครับครับ
โอเคดีไหมทำงานโอเคไหม
ดีครับดีครับ
นี่นะจ้างวานค่าผมว่าก็ดีนะก็คือช่วยเขาทำงานก็เป็นการแก้ปัญหาในระยะยาว ไม่มีลูกหลานไม่มีครอบครัวเลยเหรอ
มีตอนนี้เขา แฟนอายุมากแล้วแบบทำงานไม่ค่อยไหวนะเราต้องทำ
อ๋อ ครับ แล้วแฟนใครดูแล
ผมจะดูแล
อยู่บ้านด้วยกันนะโอเค เนี่ยผมว่าก็ต้องแต่ว่าไอ้ต้องช่วยหางานที่เหมาะสมให้เขาด้วยนะ
ให้ผู้ว่าหางานให้
ช่วยกันช่วยกันนะผมว่าก็เนี่ยเยอะคนไร้บ้านก็ไม่ตัวเลขลดลงนะอย่างที่ท่านรองสานนท์บอกที่เราสำรวจไว้จาก 1,800 เหลือ 1,200 ถ้าบอกไว้คนก็อาจจะมีคนที่แก่เลยอาจจะคนที่แบบแข็งแรงอยู่ ท่านสานนท์แล้วสถานการณ์อย่างอื่นเป็นไงบ้างที่จะต้องทำ
ก็น่าจะต้องเข้มงวดเรื่องการแจกอาหารอย่างที่ท่านคุณหมอบอกครับ แล้วก็เราก็จะเตรียมการเรื่องทำสภาวันชาติครับอาจารย์ทำให้เป็นรูปธรรมเป็นจุดที่ชัดเจนขึ้น
นะเพราะฉะนั้นเราก็เบิกตลอดนะสถานการณ์แล้วก็ถ้าเราเจอปัญหาไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะครับอันนึงจะเดี๋ยวจะไปดูให้แล้วก็ หลายคนมันก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ ที่เราเห็นเป็นพวกเหมือนกับขอทาน
ใช่ใช่
อันนี้ก็มีแต่ขอทานนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งหลายคนก็ไม่ใช่คนไทยเป็นคนต่างชาติ
ครับ
ใช่ไหมเราเจอเหมือนกันตามสุขุมวิทเนี่ยบางที
นานา
มีลูกมา
อืม
บอกว่าเช่าบ้านอยู่แถวพระโขนงเลย
อืม
แต่เอาลูกมาขอทานกลางคืนเพื่อได้รายได้ดีนักท่องเที่ยวให้เยอะอันนี้เดี๋ยวทางเทศกิจก็ แก้ปัญหาอยู่นะครับ
ซึ่ง next step คือถ้าดูตัวเลขครับคนแจกอาหารเนี่ยเป็นแสนกล่อง
ได้อย่าง
แต่คนที่ได้งานเนี่ยแค่60แล้วก็คนที่ทำสวัสดิการเนี่ยมีประมาณหลักร้อย เนี่ยทางคณะกรรมการก็ช่วยกันดูว่าจริงๆแล้วควรจะ turn ความช่วยเหลือเนี่ย ให้มาเข้าสู่สิทธิ์ได้มากขึ้นนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ถ้าทำที่สภาวันชาติตัวเลขตรงนี้ต้องเยอะขึ้นครับ
ใช่ใช่
ครับ
คือเราก็มีแจกอาหารแล้วก็ให้ที่อยู่แล้วก็ ที่อยู่ชั่วคราวแล้วก็ให้มีที่อาบน้ำแล้วก็หางาน
ใช่ ครับ
พอเขาหลุดจากระบบไปได้ก็มีเช่าบ้านมีรายได้ทุกคนไม่อยากมีใครอยู่บนถนนหรอก
ใช่ ใช่
แล้วก็มีทางเลือกที่แบบมีรายได้มาไปเช่าบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าการแก้ปัญหาไม่ใช่แค่ว่ากวาดล้างไม่ใช่มันต้องแก้ที่ต้นตอคืออยากหางานเราต้องขอบคุณกระจกเงามากเลย กระจกเงามีอะไรพูดกับประชาชนหน่อยไหม
ก็นะครับก็จะต้องขอบคุณทางกรุงเทพมหานครด้วยนะครับในเรื่องของการนี้ครับให้ความสนับสนุนในเรื่องของพื้นที่ในการทำงานนะครับให้เราได้มีพื้นที่พอที่จะออกแบบแล้วก็รองรับเนี่ยครับการทำงานของคนไร้บ้านได้นะครับแล้วก็อาจจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับถ้าสนับสนุนจ้างวันค่าได้ก็ อยากให้สนับสนุนนะครับเพราะว่าเรายังต้องอาศัยเงินนะครับในเรื่องของ
บริจาคเหรอ
เงินบริจาคนะครับใน การที่จะมาเนี่ยครับ เป็นรายได้นะครับให้กับคนจ้างวันค้าได้มีเงินแล้วก็ได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองต่อไปครับ
ส่วนหนึ่งก็ไปทำอย่างงานแยกขยะด้วยไหมเหรอที่มูลนิธิใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คือแล้วเราก็คนผู้สูงอายุทีไปช่วยแยกขยะได้ขยะที่มาปุ๊บแยกเป็นรีไซเคิลก็มีรายได้กลับมา
ใช่ครับ ใช่ใช่เราก็รับบริจาคนะครับหมายถึงว่ารับบริจาคขยะนะครับที่เป็นขยะที่น่าจะเป็นขยะที่บริจาคได้อย่างเช่นพลาสติกกระดาษอะไรเงี้ยครับขวดพลาสติกถ้าเรารู้สึกว่าไม่มีที่ไปไหนอะไรเงี้ยครับก็เอามาได้ครับ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเดือนนี้มันจะครบ1 ปีที่ทางกระจกเงามาร่วมกับใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
ใช่ ใช่ครับจุดสวัสดิการครับใช่
ใช่ก็เดี๋ยวจะทำให้มันครบวงจรขึ้นครับมีห้องน้ำมีอะไร
ใช่ครับ ใช่ดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตเขามากขึ้นครับ
ครับ
อืม
โอเคก็ขอบคุณมากเลยนะแล้วผมว่าเรื่องปัญหาคนไร้บ้านเป็นเรื่องเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะแล้วก็พยายามแก้ไขตัวเลขผมว่าก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็ผมเช้าก็วิ่งตรวจเนี่ยแต่ในการก็มันเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ว่าแก้ระยะสั้นมันต้องเป็นการระยะเป็นระยะยาวดูเป็นทั้งวงจรเลยอะว่าเขาอยู่ยังไง
ได้ครับ
หาอาชีพยังไงเพราะการแก้ปัญหาไม่ใช่แค่เอาข้าวมาแจก เขาก็จะต้องเขากลายเป็นว่าเรายิ่งทำให้เขา ต้องติดกับเรามากขึ้นไปไหนไม่ได้เลยเพราะต้องรออาหารอย่างเดียวจะไปสร้างชีวิตใหม่อะไรยากนะผมว่าถ้าเกิดสร้างโอกาสให้เขาได้ดีกว่าก็ช่วยกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ มีใจคิดถึงเพื่อน ก็ถ้าเกิดแจกอาหารแจกสิ่งของก็ไปแจกที่ใต้สะพานพระปิ่นเกล้าเรามีจุดเมื่อก่อนผมไปก็มีคนมารอเตรียมซักผ้าแต่เช้านะ
ใช่ครับใช่ครับ
7 โมง 8 โมงอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราเปิดแต่ตี 5ครับ
ใช่แล้วเมื่อกี้พี่เมื่อกี้แข็งแรงดีนี่แล้วถ้าเกิดไปทำงานก่อสร้างอะไรก็ได้นะ
ใช่ครับ
ทำงานอะไรที่แบบผมว่าเราพยายามแยกคนที่ลำบากจริงๆคนที่พอหางานทำได้
อ่าฮะ
แต่สำคัญคือเรื่องความไว้ใจไงบางทีอาจจะไม่ค่อยไว้วางใจเพราะว่าไม่มีประวัติอะไรเงี้ย
ครับ
นั่นเราทำไงที่เป็นตัวกลางให้ได้นะ โอเค
ลุงชานนท์
เชิญเลยมาไปดิไปดิไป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  โอเคครับได้นะพวกเราก็ฝากกันดูด้วยครับมีปัญหาตรงไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะเดี๋ยวทางเทศกิจจะได้ไปช่วยดูแลเรียบร้อยดีนะโอเค อ่ะโอเคนะไปก่อนก็เดี๋ยวจะดูตรงนี้ต่อฝากขอบคุณเชิญของเราด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับพวกเราสวัสดีครับท่านหมอ
ครับ